ครับก็สวัสดีนะครับ ผู้ที่เข้ารับชมช่องสิงห์บูรพา Channel นะครับ วันนี้ผมก็ไปเดินตลาดนัดพระเครื่องมาแล้วครับ วันนี้นะครับ องค์แรกเนี่ยที่ได้มาเนี่ยเป็นพระกุ เขาเรียกพระกุลีลานะครับ กุชุมนุมสงฆ์ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เป็นพระกุนะครับ อายุประมาณ สี่ร้อย ปีนะครับ เป็นสมัยอยุธยานะครับ พระกุชุมนุมสงฆ์เนี่ย จะคล้ายๆกับพระกุ วัดกาล้องนะครับ เป็นหน้าเนี่ยจะเป็นพระลีลาเหมือนกันเลยครับ ให้สังเกตด้านหลังนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นของกุ ชุมนุมสงฆ์นะครับจะเขาเรียกว่าจะมีหลังเข็มนะครับ แต่ถ้าเป็นกุกาล้องจะไม่มีนะครับ องค์นี้ถ้าเกิดสภาพสวยๆนะครับ จะซื้อขายอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับหมื่นกว่าบาท แต่องค์นี้สภาพเขาเรียกว่าเนื้อชินระเบิดนะครับ อันนี้ผมซื้อมาได้ สองพัน ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นพระปกนาคปกนะครับ หลวงปู่ใจ วัดเสด็จ เป็นเกจิดังนะครับ ของสมุทรสงครามนะครับ เนื้อเมฆพัดจะเสียดายนะครับ องค์นี้หัก นี่นะครับ อยู่ด้านหลังหัก ถ้าเกิดไม่หักเนี่ย ประมาณซื้อขายประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ อันนี้หักซะแล้วครับ ผมซื้อมา สองพัน ครับ ต่อมานะครับ เป็นพระพิฆเนศ อันนี้ไม่ทราบที่ครับ พระพิฆเนศแต่สวยดีครับ เนื้อหาเก่า ซื้อมาห้าร้อยบาทครับ องค์นี้เป็นพระประจำวันนะครับ เนื้อกระไหลทองเก่าครับ ออกปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ วัดศรีจุฬามณีครับ ออก เป็นพระประจำวันนะครับ อันนี้ซื้อมาสามร้อยครับ ไม่แพง องค์นี้ก็ <coughs> โทษนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ อ่านชื่อไม่ออกครับ ต้นตอกโค้ด ก็พระสวยครับ ซื้อมาแบบไม่ทราบที่นะครับ สามร้อยบาท แล้วก็อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าพระลูกย่อยครับ องค์ละห้าสิบบาท เราก็ดูครับ ชอบองค์ไหนอะไร เราก็ซื้อมาเก็บไว้ อันไหนสวย อันไหนชอบ เราก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ พระพวกนี้จะดีอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้นะครับ แต่พระปีใหม่ๆครับ เราก็พยายามเลือกหาดูนะครับ เราชอบองค์ไหน เอามาดูได้ครับ อย่างองค์นี้เก่าหน่อยครับ สวยครับ อันนี้เขาเรียกกระไหลไฟด้วยครับ ที่ผิวแดงๆเนี่ย บางทีเราซื้อมาศึกษาได้นะครับ ผิวกระไหลไฟ อะไรเงี้ยครับ นี่ซื้อมาสิบองค์ครับ ครับ ชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จะมีคลิปต่างๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ